ได้ไหมล่ะ
เออ
มันไม่ต้องถ่ายข้างเลยเราตู้อ่ะ
เออ น้ำท่วมแล้วเดี๋ยวรถขึ้นกันมอเตอร์ไซค์จมแล้ว โอ้โห โอ้ โห เอา เอาใส่ลงพัดเอาเอาเอา เอาใส่
ไม่ได้ยัง
เดี๋ยว
เออถ่ายข้างไว้
หมดกัน เฮ้ย โอเคเลย เอ้ยสู้เปิดไม่ได้ ตู้นี้เปิดไม่ได้ มีรูปลูกอยู่ในนี้นะ
เนี่ยแขกนี่เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้เลยจมหมดแล้วนี่
คงไม่หายนะ
ถ่ายไปเที่ยวลึกเผื่อมันจม จมหมดเลย
ถ่ายไว้เนี่ยถ่ายไว้เนี่ย
ถ่ายแล้ว
เนี่ยถ่ายก็ดูเนี่ย
ไปหมดเลย
เห็นรถนะนี่ลงแล้ว
ไปหมดเลยครับบ้านผม
ถ่ายไปตามในตัวด้วยให้มันลอยถ่ายให้เห็นนะเราจะได้เป็นหลักฐาน น้ำข้าว ท่วมจริง
ลูกองค์นี้อยู่ล้มแน่ ล้มแน่ลูกอะ ไม่อยู่ขึ้นขึ้นบ้านแล้ว ไม่มีไม่มีของสำคัญอะไรเลยเนี่ยโอ้โหไปหมดแล้วรถนี่คันนึงเนี่ย
เออรถมันข้ามมาเนี่ยรถเขา รถคนถูกไหมนะ
อยู่
ตู้ตู้หลังแก
นี่คันหนึ่ง
ฮะ
นี่คันหนึ่ง
คนมีแค่สองคัน
เออนี่มีสองคันโต๊ะไปแล้วโต๊ะลอยเนาะ
ไปนั่นน่ะเข้าเครื่องทางหมดมันระบาดตีมือเต่าเอง
บาดูข้างนอกอะ ไปไม่ได้น้ำเข้าแล้วนี่ คิดดู
ตู้ตู้นี้คว่ำไหม หรือว่าตามอ่ะ
ตู้ไหน
เนี่ย
คว่ำเดี๋ยวก็ล้มแล้วเดี๋ยวก็จะล้มตู้จะล้มแน่เพราะว่าน้ำขึ้นถึงหน้าอกแล้ว ลอยมาเลย น้ำท่วมเลย ล้มแน่เพราะน้ำเข้าไปแล้ว เย็ดแม่ มันทุบกระจกไม่ได้อะ น้ำกำลังขึ้น ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มกว่าแล้วไม่ได้ดูเป็นนาฬิกาน้ำกำลังขึ้นมาขึ้นมาใหม่แล้ว โอเค นะอัดวิดีโอไว้ดูแล้วกันนะเนี่ยมีแค่นี้ น่าจะขึ้นไปข้างบนแล้วไฟมันติดชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้มาอัดวิดีโอไว้ เดี๋ยว ไงถ้ามันขึ้นมาก็จะมาลงมาอัดตัดคัดเอาไว้ ถ่ายรูปทิ้งไว้ให้ ความ เละเทะของมัน มันต้องเสียดายมันหรอกเดี๋ยว ค่อยหาหาใหม่นี่ห้องไอ้หนูมันไปหมดละ ไปหมด อย่างนี้ด้วย เนาะ ไปหมดแล้วเห็นหน้าขึ้นข้างบนแล้ว เดี๋ยวเผื่อมันมีเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมามันจะ แย่ ไป น้องห่วงอยู่ได้อยู่ แม่งจะแห้งเอา ปวดปวดแขนหมดเลย เดี๋ยว ขึ้นมาข้างบนก่อนเดี๋ยวกลัวฉุกเฉินกลัวเดี๋ยวแม่งมี ไฟตก